คลิปนี้จะมาสอนวิธีเข้าโปรแกรม Efin Stock Pickup นะครับ ผ่านโบรกเกอร์ไทยพาณิชย์ ซึ่งมีหน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีเข้าเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาที่ Google ก่อนนะครับ โดยเรา search คำว่า SCBS เข้าไป หลังจากนั้นกดตรงนี้เลยครับ www.scbsonline.com มาที่ตรงนี้นะฮะ กรอก username password หลังจากนั้นกด login เราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บของเราแล้วนะครับ หลังจากนั้นเรากดตรงนี้เลยครับ Efin Stock Pickup หรือที่เรียกว่า Efinance ระบบก็จะพามาหน้านี้นะครับ หลังจากนั้นให้เรากดตรงคำว่า Efin Stock Pickup รอโหลดนิดนึงครับ หลังจากนั้นโปรแกรมก็จะขึ้นมาแล้วนะฮะ ซึ่งเพื่อนๆที่อยากรู้วิธีใช้โปรแกรม เดี๋ยวผมจะมีสอนในคลิปถัดๆไปนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปนี้ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ทางเพจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ